สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเคอร์เซอร์เมาส์ครับ MaxZa Gaming ไม่ใช่ Gaming Gamer ตอนแรกก็เข้า Google นะ Mozilla ผมใช้ไม่ได้แล้ว เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ตอนแรกก็เข้าเน็ตกัน เน็ตช้าไปหน่อย เราก็พิมพ์ไปเลย นี่ครับ เคอร์เซอร์เมาส์ พิมพ์ไป แล้วก็เข้าเว็บแรกกันนี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ แล้วรอกัน แล้วคุณก็เลือกว่าจะเอาเคอร์เซอร์เมาส์อันไหน สมมติผมเลือกอันไหนดี ดูกัน สมมติคุณอยากได้เคอร์เซอร์เมาส์นี้คุณก็คลิกเข้าไปหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบ แล้วคุณก็เลื่อนลงเห็นคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด คลิกครับ คลิกว่าดาวน์โหลด มันก็จะไม่ได้มา มันก็จะได้ไอ้นี่มา เราจะได้มา เราก็ได้มา เราเก็บไว้ในตรงไหนก็ ผมสมมติผมไว้นะ ก็กดคลิกที่ตรงนี้ หรือกดสตาร์ทนะ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ แค่นี้ครับ เข้าที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นอันนี้ครับ แล้วก็เขียนคำว่าเมาส์ก็คลิกไปหนึ่งรอบ ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ แล้วก็เบาไป เก็บไว้ที่เดสก์ท็อปก็เปลี่ยน แล้วก็คลิกหนึ่งรอบ มันก็จะเปลี่ยนให้แล้วกดโอเค มันก็เปลี่ยนให้แล้ว ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ บาย